กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สบายดีจ้า สวัสดีปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เฮากะว่างๆ เนาะ สิมานั่งแบบว่าถามไถ่ลมกันเนาะ หลังจากที่บ่ได้เห็นกันมาเป็นเดือนๆ เลย <laughs> พ่อใหญ่จ่อยเข้ามา
บ่ได้ไปมาหาสู่กันย้อนพยาธิโควิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สาเหตุย้อนหยังเกาะ
ย้อนพยาธิโควิด
แม่นบ่เนาะ แม่นบ่าวต่ายลืมบ้านป่าแล้วบ่พี่น้อง
โควิดระบาดเพิ่นก็เลย
โควิดระบาด สบายดีป้าลุงไหม
บ่อยากให้ไปมาหาสู่กัน
สบายดีป้าลุง
พี่น้องเอ้ย
ยิ้มหวานงามๆ เอ้ย บายบายป้าลุงงามๆ บายบาย บายบาย ใหญ่ออนทัวร์ ดังๆ ดังๆ ใหญ่ออนทัวร์
โอ้ หนุ่มต้าน หนุ่มต้านมาแต่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับสายประกอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มอดได้ว่าจังลักไหลหูแฮง
อ๋อ
โอ้ ถ่านแม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสิให้เบิ่งถ่านแม่น้องอาเนยก่อนพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้หนุ่มต้านหากะมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มีสัญญาณเลย
เฮาว่าสิพาหนุ่มต้านไปหาหนูอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จำเครื่องบินเถอะ
บ่
เปิดเครื่องบินใหม่
ได้ถ่านบักกะหลายหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยเป็นคนมากับอันบ่าวต้าน
สบายดีพี่น้อง
กับพ่อใหญ่ <laughs> ก็ข่าวพากันข่าวมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวพ่อก็ยังบ่ได้กินฮอดข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ่านได้หลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาสิไปขนถ่านซอยบ่าวต้าน น้องต้านกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้แม่น้องอาเนยเป็นตากล้อง
เออ แม่น้องอาเนยเป็นตากล้องหาไป เออ สอบใหญ่ว่าทางนั้นล่ะฮะ เลียนๆ ก็ว่าทางพุ้น สอบน้อยสิ สอบน้อยยืนหับกัน อุ้มได้ อุ้มไม่ได้ อุ้มนะอ้าม อุ้มแน่
มา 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 อ้าม อุ้มมา โอ้ย ใหญ่เลยยังไง อุ้ม
ไว้ชวนไปหาหนูอยู่ ประชันกันมึงดู ระหว่างแซ่บดงขมื่นกับแซ่บบ้านป่า
โอ้ย
ขนาดว่าพ่อปียังยอมเพิ่นว่ากระไทยชื่อไอ้เต๊ะเพิ่นว่า
ถ้าเรียกมาทางพีก็ได้ครับ
งามเด้
เดี๋ยวหนึ่ง
ใส่แล้วนะ
บ่แล้วเพราะว่า โอ้ ถืกอีหลี ใส่แนวใดก็ถืกเพิ่นว่า
ว่าหนูหลายเฮ้ย
บอกเฮานี่ โอ้ บัดแล้วเพิ่นเมือกับบ่าวขอดก็ได้
เออ ส่วนน้องขอดนะเมือ
เมือพร้อมกันเลย ตอนแลงเขาก็สิเมือ
โอ้ย ไปเอาละมันบ่ายๆ ก็มาดอก ส่ำรถไถเดียวน่ะ
ระหว่างหนูบ้านเฮากับหนูบ้านป้าเป็นจั่งใด
แม่น
หนูบ้านเฮาซบบ่ได้แดงเด้ หน้าก็แหลม
<laughs>
เอามันบ่มักดอกคะแนนน่ะ
พอในหมักหนูปากแดง
เพราะได้เพิ่นว่าเพิ่นได้มาอีกเลย ได้โหลหนึ่งครับเพิ่น
เพิ่นเอาเมือแล้ว
เดี๋ยวๆ
นี่
เอาถ่านลง
เอาถ่านลงซอยน้องตาลก่อนพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันน้องเนยก็สิห่อไอ้ปากมัน
อ๋อ โธ่ ได้หลายเติบเด้อ
ห
ากับคนถ่านแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> มือก็หากะล้างมือ
กำลังเว้ากับน้องตาลว่าสิไปใส่กับโตก็ไปติเอ้ย สองคน
ไปเรื่องไปเกณฑ์
ไปแก่ละ
มันแล้วเวียกแล้วงานไปแล้วจะไป
อืม
ไปก็ไปตอนแลงก็ได้ ไปแล้วเขาก็ไปใส่เลย เห็นหลายอยู่เด้
ตื่นเช้าก็มาเนาะ
แม่น <laughs> ถามกันว่าสิไปเอาลำมันบ่พี่น้อง
เป็นจั่งใดข้าวนาเขียวงามแล้วบ่
เขียวงามเติบเลยนะ มันขึ้นสูงเติบเลย
คือสิงามเนาะ ข้าวนาแซงเนาะ
ว้า
แต่ว่ากลิ่นหอมข้าวหั้นนะ
แบบเฮาแนมไปทุ่งนาให้เขียว
สบายดีป้า
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เขียวกุ้ม
ท้องฟ้าก็แบบว่ายามมื้อเช้านะพ่อแม่พี่น้อง ท้องฟ้าก็สีคราม
ท้องฟ้า
บัดใน
ยามแลง
ทุ่งนาผัดเขียวทั้งพื้นดิน อู้ย งามงาม
แบบว่าอุดมสมบูรณ์ไปเลยเนาะ
เฮาก็ลงไปเฮ็ดสวนผักกับเฒ่าแม่แน่ แต่ก็ผักก็หาก็เริ่มป่ง หาก็เริ่มออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เว้าเป็นแต่แท้
หาก็เริ่มป่งเริ่มออก ผักอะ
ต้นต้นต้น
เฒ่าแม่เพิ่นปลูกหมากแตงนำแหน่ จักประมาณสองสามคูนแหละ แล้วก็ปลูกผักบัว ปลูกผักหอม ผักชี <laughs> หลายอย่างอยู่ กำลังเริ่มออก
พอได้กินเนาะ
แม่นๆ เฮ็ดสวนครัวพ่อแม่พี่น้อง ผักคะเพิ่นเอามาปลูก
ผักคะก็ปลูกอีก
ปลูกผักคะ
ผักคะก็คือสะอมนั่นเอง
ทางไทยเพิ่นเอิ้นสะอม
แม่น
ทางภาคอีเลิศเพิ่นเอิ้นสะพูเนาะ
แม่น
<laughs>
<laughs> เฮาก็บ่ฮู้เบิดทุกผักดอกเพราะว่าเฮาก็เคยเฮ็ดงานขายผักก็จริง แต่ก็ตอนนั้นก็เฮ็ด 10 มื้องานขายผักนะ
เฮาบ่เคยไปอยู่ฝั่งไทยดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรียนรู้คือว่าแหละ <laughs> เสียมจกบ้านเฮาเอิ้นเสียมจกเนาะบ้านฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นจอก <laughs> แต่กี้เฮาบ่ฮู้เฮาก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่สิว่าได้ว่าตัวเองโง่ก็ปานนั้น
<laughs> แม่น
จอกเพิ่นว่าไปหาจอกเพิ่นไปเอาจอกตักน้ำมา
<laughs>
บ่แม่นว่าเอาอันขุดดินนั่นเพิ่นว่า
อันมี FC เพิ่นว่าอันพัดแต่ติดตามน้องนัดมายังบ่เคยเห็นไลฟ์สดจักเทื่อ ก็อยากไลฟ์อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮายังบ่เคยเฮ็ดแล้วเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ก็ว่างๆก็เฮาก็สิมาไลฟ์สดลองเบิ่งอยู่ ลองๆผิดๆถูกๆแหละพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็อย่าพาหัวขวัญกันเด้อพี่น้อง <laughs> สิลองเบิ่งอยู่เนาะ มื้อนี้บ่าวต่ายเพิ่นก็สิได้เมือแล้ว แต่ว่าเมือตอนบ่าย
น้องนัดเพิ่นก็อยากเรียนโหมดแบบสาวพรนางกุจาน <laughs>
<laughs>
ก็อยากเรียนโหมดเพิ่นว่า
สาวพรบ่าวแม็กกันหยังก็ บ่
เขาก็ได้เบิ่งแต่ไลฟ์สดนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง
นิรนามเนาะเออ
ก็
อันนี้บ่าวแม็กนิรนาม
<laughs> บ่แม่นอันนี้บ่าวต่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นบ่แม็กนะพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวแม็กว่านะอันนี้สาวพรว่าติ
กองเฟืองก็บ่ได้มีนะพ่อแม่พี่น้องมีแต่หางเฟือง
หางเฟืองพ่อใหญ่จ้อย
เว้าหยอกซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้โหร้านข่อย
โอ้ โอ้ได้ไปหา
ลุก
มีหยังลูก
อยากได้หยังเลย อยากได้ขี้เป็ดนะ
<laughs>
ไปเบิ่งดูแม่แก้วเฮ็ดหยังน่ะ
อืม เออ
อ้า ย
โอ้ สาวหัวใหญ่
สาวตัวป่วนนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เป็นจั่งใดเมื่อบ้านก็อยากมาอยู่บ่หรือว่าแนวใดหรือว่าติดบ้านแล้วแล้วก็ลืมบ้านป่าแล้ว
ก็อยากมาแหละ
อืม
แต่ว่าพยาธิมันยัง มันหากะเริ่มเบาบางลงเราก็จั่งได้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่ พยาธิพะโยก็คือเดี๋ยวนี้ก็เบาบางแล้วพี่น้องเอ้ยไข้แน่แล้ว
แม่นแหละ
อันไปทางใดก็บ่ได้ปิดบ้านปิดเมืองแล้วไปได้แต่ว่าต้องใส่แมสปิดเนาะ
ป้องกันตัวเองคือว่าแหละ
แม่น
อีกอย่างหนึ่งก็ บ่ได้แม่นแต่ว่าพยาธิดอกพ่อแม่พี่น้อง เป็นฝุ่นละอองเป็นหยังยามนี้มันเป็นไง่ขี้ฝุ่นเนาะ
อู้ยทางเข้าบ้านน้องนัดน่ะบ่ต้องเว้าพี่น้องเอ้ย เพื่อนแต่ปากทางดำเข้ามาบ้านน้องนัดน่ะบอกว่าเสื้อผ้านี่เป็นดินแดงไปเบิด
<laughs>
ไงกุ้งกุ้งอุ้ย บ่อยากเว้า คันแม่นว่า อันพี่น้องทางฝั่งไทยอยากมาเยี่ยมยามก็โอ้ยมายามนี้พี่น้องเอ้ย แพ้ฝุ่นพี่น้องฝุ่นน่ะเรียรอ หัวนี่ต้องซามื้อต่อมื้อเลยพี่น้อง <laughs> คำว่าซามื้อต่อมื้อบ่ได้ผมแข็งปานนั้นหางควายนะพี่น้อง
<coughs> คันเพิ่น
แม่น
คันสิไปหั้นไปนี่เพิ่นก็อัดแม่นนี่คือโจรนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ต้องปิดหน้าปิดตาปิดผมโอ้ยบ่ได้เห็นหน้าดอกส่ำหนึ่งน่ะพี่น้องเอ้ยปานโจรนั่นแหละ
<laughs> อัดแม่นนี่คือโจรนี่
ปานโจร
ขาว บ่ขาวมาแต่ไส
ตอนนี้หน้าน้องนัดก็สิดำๆแน่พี่น้องเพราะว่าเฮาทายารักษา สิวแล้วก็ผาเนาะมันกำลังแบบว่าเพาะๆเพาะๆลอกๆออกมานี่ แบบว่ามันสิเฮ็ดให้สิวกับผาน่ะขึ้นให้เต็มหน้าดำๆเลยแล้วก็ค่อยเพาะๆออกพี่น้องเอ้ย จังว่าช่วงนี้หน้าน้องนัดก็ดำแฮงพี่น้องถามบ่าวต่ายอยู่ว่าหน้าดำก็สิมักอยู่บ่หรือแนวใด
<laughs> สิมักหั้นแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมักไปแหละ <laughs>
ย้านว่าหน้าดำแล้วก็เปลี่ยนใจเนาะเปลี่ยนใจได้เด้อ เปลี่ยนใจก็ขอให้แค่บอกซื่อๆเนาะ
เป็นใจบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ย้านโชคบ่ดี <laughs> ย้านโชคบ่ดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ย้านโชคบ่ดีจั่งใดเปลี่ยนหัวใจหัวตายซ้ำเพิ่นว่า <laughs> ทางที่ดีบ่เปลี่ยนดีกว่า
อ้าวก็ย้านว่าเห็นผู้งามจบๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะน้องนัดบ่งามเนาะก็ต้องทำใจเนาะ
อ๋อ
คนบ่งามก็ต้องทำใจ
ความรักมันบ่ได้อยู่ที่ความงามดอกพ่อแม่พี่น้อง รูปร่างหน้าตามันบ่สำคัญดอก มันสำคัญที่ว่า
จริงบ่โอ้ยดีใจเด้
จิตใจเรา แบบมักกันซื่อสัตย์ต่อกันพอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
สำหรับเราเราบ่ได้เน้นหน้าตาดอกพ่อแม่พี่น้อง เน้นที่ว่ารักกันด้วยใจจริงหรือบ่ ส่ำนี้ก็พอใจแล้วพ่อแม่พี่น้อง
บ่ตายได้สาหัสโดยใจจริงหรือบ่ โดยใจจริงโดยใจขาวสะอาดบ่หรือจั่งใด
บ่รักด้วยใจจริงแนวใด พ่อแม่พี่น้อง เรา คันบ่รักด้วยใจจริงเนี่ยบ่ได้มานำปานนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มานำปานนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันว่าบ่รักกันด้วยใจจริงนี่ บ่าวต่ายเว้าความจริงเด้อพ่อแม่พี่น้อง เว้าด้วยแบบว่า คนเว้าตรงตรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันบ่รักกันด้วยแบบว่า บ่มีจิตใจรักกันแท้ๆก็
บ่คือบ่ใส่ไมค์วะ
บ่มาฮอดบ่มานำปานนี้ดอก <laughs> อันนี้ฮักแล้วก็จริงใจนำกันหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันถามว่าเฮิงปานใดสิแต่งงานกัน ก็คบๆกันไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไหลมา คบๆไปซะก่อนเนาะสิฟ้าวรีบร้อนไปทางใดเนาะ บ่ฟ้าวดอกพี่น้องเอ้ยบ่ฟ้าวสิแต่งดอกแต่ว่า เบิ่งไปคบๆไปหั้นแหละต่างคนต่างพร้อมก่อนเนาะตอนนี้ก็ คือน้องนัดก็ ถ้ามันแต่งก็สิไปอยู่ไสพี่น้องเฮือนก็ยังบ่แล้ว ตะลุมตะล่างก็ยังบ่แล้วเนาะแขกคนมาสิไปนั่งไปเซาอยู่ในไส นี่แหละคือการที่แบบว่า ยังบ่พร้อมเนาะพี่น้อง คือบ่าวต่ายก็ยังบ่พร้อมเนาะยังหาเงินแต่งอยู่ จั่งใดก็เบิ่งส้มไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งส้มไปก่อนเนาะให้กำลังใจ กันแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปใดบ่มีบ่าวต่ายก็เบิ่งส้มน้องนัดนำเนาะ แบบว่าส่วนมากเพิ่นก็อยากให้แบบว่า ถ่ายคลิปคู่กันเนาะ ก็แม่นก็ เป็นไปได้ก็อยากถ่ายคู่กันคู่คลิปคู่คลิปเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวต่ายเพิ่นก็ยังเมื่อบ้านเพิ่นเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังยังบ่แล้วเนาะ
หาทีมงานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มัดบ่เป็นมัดมั่วไป
ทีมงาน
แม่น้องอันนั้นเพิ่นก็หยิบสอบทานเพิ่น
อากาศก็ลมๆหนาวๆพี่น้องเอ้ยอากาศเย็นเย็นตอนเช้าตอนแลงเย็นแฮงพี่น้องเอ้ยอาบน้ำจนสิบ่ได้ เมื่อคืนนี้น้องนัดโอ้ยอาบน้ำได้บ่นี่ฮึ น่ะสิเซ็นไว้ซะก่อนมื้ออื่นจังสิอาบเป็นอะไรวะ
อืม
<laughs> สุดท้ายพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วก็อาบคือเก่าบ่เคยแต่ว่าหนาวบ่หนาวก็ได้
เมื่อคืนนี้เราหนาวแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาบน้ำแต่หัวเว็น <laughs> ปวดกระเตื้องกระโตก็เลยนอนก่อนหมู่เลย
กินข้าวแต่3 โมง 4 โมงแลงเนาะ
<laughs> นอนก่อนหมู่เลย
ก็เลยบ่ได้กินข้าวห่วมผ้าเฮาเมื่อคืน เฮาอุตส่าห์ว่าแกงหน่อไม้แซ่บๆก็บ่มีผู้ใดกินเลยน้องเอ้ย
<laughs>
กินกับพ่อใหญ่จ่อยชะนีป่า3 คน
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเฮาสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวต่ายในเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดี
สุขสบายดีปีใหม่ไปสู่สุขคนเด้อพี่น้อง
จังได้ก็ดูแลสุขภาพดีๆเด้อ ขอให้มีความสุขในวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสุขุสุคนน้อยพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อสาธุ
มันๆรวยๆเฮงๆกันมาสุขุสุคนเด้อ FC เบิดสุขคนเบิดสุขุสุคน ไปละพ่อพี่น้อง
บ๊ายบาย